เส้นทางนี้นะครับจะมุ่งหน้าไปที่อุทยานภูเก้าภูพานคำนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่เลาะเขา แล้วก็จะผ่านเขื่อนอุบลรัตน์นะ แหล่งท่องเที่ยวบริเวณแถวเขื่อนอุบลรัตน์ก็เยอะนะครับ มีบางแสนสอง ก็เป็นขึ้นแพไปเล่นบนเขื่อน อุบลรัตน์นะครับวิวสวยๆนะครับ หรือว่าไปที่อุทยาน หินช้างสี กลุ่มหินช้างสีก็สวยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นวิวหน้าผา นะครับ ตรงนั้นเป็นอุทยานแห่งเป็นอุทยานน้ำพองนะครับ จากตรงนี้ไม่น่าเกินเจ็ดกิโลก็ได้ถึงอุทยานภูเก้าภูพานคำแล้วนะ น่าจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ไปดูวิวไปดูวิว ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานภูเก้าภูพานคำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับ ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ แต่ขับผ่านตลอดเลย ให้ดูนี่เป็นสะพานไม้นะผมมันดูแบบคลาสสิกดีนะ ด้านหน้าก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า ไปดูกัน ยาวๆเลยแต่เดินต้องระวังด้วยนะครับไม้อาจจะมีผุบ้าง จริงเดินลงมาทางนี้น่าจะง่ายกว่า โอเค สามารถกางเต็นท์ได้นะครับที่นี่นะครับ ไปดูข้างหน้ากัน จุดที่เราอยู่เนี่ยน่าจะเป็นจุดชมวิวที่เป็นจุดไฮไลท์ของอุทยานภูเก้าภูพานคำนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นน้ำในเขื่อนของเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกวิวหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นเลยอะเราไม่เคยเข้ามาเลยแต่เขาขับผ่านมาตลอดเนาะ เสียค่าเข้าห้าสิบบาทนะครับตะกี้ขอแปะคุณลุงไว้ก่อนเพราะว่า เขาไม่มีทอนอ่ะเดี๋ยวจะลองดูว่าร้านค้าสวัสดิการตรงนี้มันมีอะไรสามารถทอนบ้างหรือสามารถโอนเน็ตแบงกิ้งได้ไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ท้องฟ้าเปิดมากอ่ะ เขาบอกว่าเล่นสามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะครับลงไปเล่นน้ำได้แต่ก็ห้ามเกินกว่าทุ่นเนาะ บรรยากาศดีอ่ะ ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ เราจะได้ยินเสียงแบบ ไอ้นี่เลยนะเขาเรียกว่าอะไรเสียงเรือด้วยมีเสียงเรือได้มีเสียงเรือ มีคนหาปลานะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะไป ขึ้นไปมีจุดชมวิวช่องเขาขาดนะครับ แล้วก็ว่าจะแวะไปหากินข้าว ทานกาแฟนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ เข้าไปขอนแก่นกัน บรรยากาศสงบมากเลยชอบผมชอบมากชอบตรงที่มันแบบสงบ มันไม่วุ่นวายแล้วก็มันก็ค่อนข้างส่วนตัวมากๆเลยนะ ใครว่างๆลองมาเที่ยวดูนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ส่วนตัวมากที่สำคัญกางเต็นท์ได้ด้วยนะ เราไปดูที่อื่นกัน ที่นี่ก็มีอัตราค่าบริการในการกางเต็นท์นะครับ ก็ถ้าเป็นค่าสถานที่ในการกางเต็นท์เนี่ยคนละสามสิบบาทต่อคืน เต็นท์สองคนไม่รวมเครื่องนอนหลังละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแสดงว่าเขามีให้เช่าด้วยนะครับ เต็นท์สามคนไม่รวมเครื่องนอน หลังละสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อคืน ประมาณนี้เลยเต็นท์สองคนรวมเครื่องนอนสองร้อยเจ็ดสิบ ติดต่อเจ้าที่ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจ เอ่อแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุด เอ่อเขาเรียกช่องเขาขาดนะครับ ถ้ามาจากทางขอนแก่นเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าโนนสังประตูสู่หนองบัวทางนี้ไปทางหนองบัวลำพูนะ ตามกำแพงแตกปันโนนสังอุทยานภูเก้าภูพานคำที่แวะไปมาเมื่อกี้นะ ก็ เป็นจุดชมวิวช่องเขาขาดที่คลาสสิกมันเห็นเขื่อนอุบลรัตน์นะ สวยมาก ที่เราเพิ่งไปนั่งตรงนู้นมานะ แต่น้ำมันน้อยจังอะน้อยจนน่ากลัวนะ อืมตอนนี้เราใช้เกียร์ต่ำอยู่เนาะ เป็นเกียร์ เกียร์สอง เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำ ก็ปล่อยไปเลยครับไม่ต้องแตะเบรก ปล่อยให้เครื่องยนต์มันดึงรอบ ช่วยได้เยอะนะถนอมเบรกด้วย ถ้ามันช้าก็ค่อยๆดันลงไป โอเค จริงๆต้องขอบคุณคลิป ใน YouTube จากอาจารย์หลายๆท่านที่ที่แบบ ที่เขาแนะวิธีการขับรถขึ้นเขาลงเขามันจริงๆผมแบบผมโง่เง่าเต่าตุนมากเลยพอ พอได้ไปดูแล้วแบบเออเรารู้สึกเลยว่าการมันทำให้เราขับรถขึ้นเขาลงเขาสนุกขึ้นแล้วก็ที่สำคัญมันถนอมรถด้วย ไม่ต้องลากเบรก แทบไม่ต้องแตะเบรกเลยปล่อย ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ อันนี้คือทางลงนะครับก็กำลังจะเข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นละ ลงเขาเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป Little Box กัน